โอ้ย ไม่ได้แมวหลงเนาะ สามตัวเนี่ย สงสารมัน เอากินข้าวกินข้าวแล้ว สงสารมันแมวหลงมา มาเลี้ยงมันก็ตาย เอากินข้าวกินข้าวกินข้าวเลย เออยังร้องกินข้าวเลย ติดเลยเนี่ย กินข้าวไหม เขาหลงมาเนี่ยเขาหลงมา โอ้ เดี๋ยวตัวที่สามมันเนี่ย ลูกกินข้าวแล้วฮะเดี๋ยวไปพาฉีดยาไป เดี๋ยวไปฉีดวัคซีนไป เดี๋ยวฉีดวัคซีนทำหมันอีกโอ้ย หมดเท่าไหร่วะเนี่ย กินแล้วไม่ต้อง ตื่นคน กลัว มากินข้าวแล้วมาเร็ว เร็วกินข้าวแล้วมา กินข้าว กินข้าวแล้วเว้ยกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้ว เดี๋ยวพาฉีดต้องพาฉีดวัคซีนนั่นเนี่ย ยังเด็กอยู่เนี่ยประมาณ ถึงเดือนสองเดือนมั้งมากินข้าวกินข้าวแล้ว นมไม่มีกินโอ้ยเนี่ยเนาะกินข้าว อ่ะไม่ได้มีปลาทูไม่ให้กิน ทุกวันกินปลาทูทุกวันไม่มีปลาทูแล้ว เอาอิ่มไปยัง อิ่มไปยัง เขาหลงมาเนี่ยสงสารเขา สามตัวแล้วเนี่ย เลี้ยงแมวหลงมาเนี่ย เดี๋ยวพาไปฉีดวัคซีนไปทำหมันอีกโอ้ย เอาตังค์ไหนวะเนี่ย ตังค์ก็เป็นแผล ต้องให้กัดมานู่นเนี่ย หลังเป็นแผลเนี่ย เขากัดมาเนี่ยลูก ไปไหนไม่เอาหมาเขาไม่ กัดลูกหมาเขาไม่กัดนี่เขาไม่กัดหมาเขาไม่กัด มากินกินแล้วกินแล้ว ไม่แรงหนาเนี่ยฮะ พอแล้วไม่เอาไม่เอา กัดเขา ตัวสามหลงมา เลี้ยงก็ตายไม่มีข้าวกิน สงสารมัน ปล่อยให้ปลาทูอ่ะทุกวันนี้ไม่ ทุกวันมีกินอาหารไม่ได้กัน เขาไม่มีอะไรเขาอยู่คนเดียวเนี่ย สงสารเขา ต้องพาไปฉีดวัคซีนอีก ต้องพาไปทำหมันอีก หมดตังค์อยู่เท่าไหร่วะเนี่ย ตัวเมียด้วย ดูว่ากินไหมลูกไหม เดี๋ยวกินไปแล้ว ไปแล้วกินไปแล้ว เอาลูก เอากินไปลูกเอากินไป วันนี้กินอาหารเม็ดไปก่อน พรุ่งนี้ให้กินปลาทู เดี๋ยวกินให้ไปก่อนลูก ไม่ไปหมากก็ไม่ที่เขาไม่เอา มากินข้าวไปแล้วไปนอนแล้วนะ อยู่นี่ก็มีความสุขเนี่ย มีหากินทุกวันเนี่ย น้อยปลาทู นึ่งเฮ้ยปลาทูนึ่ง ไม่มีก็อาหารเม็ดให้กิน ที่กลัว ยังขี้ระแวงอยู่เนี่ย ไม่เอาใครเลยขี้ระแวง อ้าวลูกวะ เอายัง เอายัง นอนแล้วนอนแล้ว เดี๋ยวลองทำไม กินไปเลยโอเค กินไปกินไป กินไป